สวัสดีครับเซลต้องครับผมวันนี้พบกันที่มิตซูออโต้เฮาส์ปู่เจ้าสมิงพรายเหมือนเดิมครับวันนี้พบกันที่เดิมนะจ๊ะพบกับตัวเจ้าตัว Xpender นะครับผมรุ่น GT รุ่นสปอร์ตรุ่นขายดีรุ่นสุดยอดครับขายดีมากๆครับช่วงนี้นะครับผมสีขาวมุกนะครับราคา 895,000 บาทนะครับสีขาวมุกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับคันนี้พิเศษยังไงล่ะจะพามาชมกันนะครับคันนี้สีขาวนะครับเซลต้องทำเป็นหลังคาดำให้นะครับ ทำสีให้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นของแถมแล้วก็การทำแต่ง นะครับเรียงมาเลยนะครับ จากด้านบนก่อนนะครับฟิล์ม 3M เซรามิกครับ60 รอบคันนะครับหลังคาดำดำเงาแวบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กระจกข้างนะครับข้ามมานิดนึงเป็นลาย Kevlar นะครับแบบนี้เลยครับงานที่สวยอย่างนี้นะครับพร้อมกันกันสาดข้างนะครับแบบนี้นะครับผมเรามาด้านหน้ากันก่อนนะจ๊ะ สีขาวนะครับต้องโลโก้สีดำเงาเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าแล้วสวยนะครับแล้วก็เซลต้องเปิดไฟหรี่ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับแล้วก็ wrap โลโก้สีแดงให้นะครับมีกล้องรอบคันให้แบบนี้ตรงนี้ฮะตรงนี้นี่จะเป็นกล้องหน้าของกล้องรอบคันครับเป็นชุดแต่งเนเทคให้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้สั่งไฟอินโดไว้นะฮะเดี๋ยวรอไฟมาแล้วกลับมารีวิวอีกรอบนะฮะแล้วก็ครอบไฟหน้าไฟท้ายไว้นะครับแต่ยังไม่มาครับผม wrap ตัว C ให้นะครับแบบนี้ ดำเงา ครับผมด้านข้างแวบๆครับแม็กครับผมขอบ17นะครับพร้อมยางนะครับสปอร์ตนะครับเลือกลายได้นะครับเลือกน็อตล้อได้แล้วก็ฝาครอบได้นะครับผม อันนี้ดูมุมกว้างก่อนนะครับ อันนี้จะต้องตะโกน <laughs> แข่งกับเสียงช่างนิดนึงนะฮะอ่ะชุดแต่งรอบคันมีตรงไหนบ้างมีข้างหน้าข้างๆแล้วก็ข้างหลังแบบนี้นะครับผมอันนี้มุมกว้างนะครับเดี๋ยวจะต้องจะเข้าไปมุมใน อันนี้เป็นมุมของ ทำสี นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมหลังคาดำ แล้วก็ตรงนี้เซลต้องก็จะมีตัว Kevlar นะครับผมแล้วก็มีกันสาดให้ อันนี้ก็จะเป็นตัวเบ้ามือจับ Kevlar นะครับโลโก้สีแดง นี่เลยครับผม อันนี้จะเป็นตัว ฝาถังน้ำมัน Kevlar โลโก้สีแดง Xpender นะครับผมแบบนี้ดูหลังคางานหลังคาแบบนี้ครับสปอยเลอร์นะครับมาชุดของ Nextech ครับผมก็เป็นสีขาวลูกค้าเลือกได้นะครับจะเป็นแบบไหนยังไงก็สามารถเลือกได้เลย นะครับผมสติ๊กเกอร์มือใหม่ติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีบริการ ฟรีให้นะครับผมนี่ดูมุมหลังนะครับผม แบบนี้นะครับเซนเซอร์มี2จุดข้างหลังครับแล้วก็ตัวนี้เป็นชุดแต่งด้านหลังนะครับประตู ท้ายไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเซต้องเปิดให้ดูนะครับตัวนี้ใช้ kick sensor นะครับแต่สตาร์ทรถมันจะสตาร์ทไม่มันจะเปิดไม่ได้ครับต้องดับเครื่องนะครับผมนี่ใช้มือเปิดให้ดูก่อน นี่ครับประตูไฟฟ้างานเนียนๆแบบนี้เลยนะครับผม เราส่องจากหลังไปหน้ากันครับ จอหน้านะครับจอกลางนะครับเบาะแถว1 2 3นะครับมีแอร์ครับสวยงามมาก แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมโช้คเก่าคืนให้อันนี้ก็ฝาผ้าคลุมรถให้นะครับสำหรับลูกค้า นะครับผม ปิดตรงนี้ ปื๊ด ครับผมมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราหล่อแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะต้องพาชมแม็กด้านหน้าก่อน นี่เลยแม็กเท่ๆเลยนะครับเลือกน็อตเลือกอะไรได้เลยนะครับผมตามใจชอบเลยนะครับข้างในฟ้าพาม นี่เลยมีจอหน้านะครับเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็จะเป็นโมเล multifunction cruise control ครับ มาครบนะครับตัวเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้พิเศษนะครับไฟส่องเท้านะครับสีฟ้าสามารถเลือกสีได้หลายสีเลยนะครับผม นี่จากด้านนอกเข้าไปมองข้างในนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็มี เบรกมือไฟฟ้าครับผมรีโมทควบคุมนะครับสีเป็นการเปลี่ยนสีของ ไฟส่องเท้านะครับผมตัวนี้มี scuff plate เรืองแสงให้ด้วยตึ้ง สวยงามมากครับผม มีให้ประตูหลังด้วยนะครับเป็นชุดหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ นี่เลยครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเซลล์ต้องได้นะครับเบอร์ 09109102 ถ้าไม่รับสายก็ทักแชททักไลน์หรือไม่ก็ทักเพจมาก็ได้นะครับ ยินดีรับใช้ใจบริการนะครับผม คันนี้สวยมากครับเดี๋ยวรอติดไฟหน้าอินโดแล้วผมจะมารีวิวอีกรอบนะครับบอกเจ้าของน้องไว้แล้วครับน้องเขาซื้อสดคันนี้ครับจัดของแถมเต็มทุกอย่างครับทุกอย่างที่มีน้องเขาจัดหมด <laughs> เซลล์เรื่องแถมอะไรให้นะครับที่เหลือคือซื้อหมดเลยครับผมโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ